ระหว่างรอเพื่อนนะครับ ผมขออนุญาตถามท่านนิดนึงนะครับ ถามท่านนะครับว่า หนึ่งให้ท่านเลือกนะ บริษัทเล็ก นะ High Growth Industry กับบริษัทใหญ่ ในอุตสาหกรรมที่ decline ท่านเลือกอะไรครับ หนึ่งหรือสองครับ โอเค ไม่เอาตอนนี้สมมุตินะครับ ค่ะใช่อ่ะ ท่านไหนเลือกข้อหนึ่งครับ ท่านไหนเลือกข้อสองครับ ท่านดูว่า ข้อสองเนี่ย declining industry เนี่ย อาจจะสูญพันธุ์ก็ได้นะอาทิเช่น บริษัทแฟกไง เทเล็ก ไปเรียบร้อยนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย อุตสาหกรรม high growth นะ ถ้าอุตสาหกรรมใช่นะ อุตสาหกรรมใช่นะ ขอให้เป็นเบอร์สามอ่ะ หุ้นก็จะ perform สังเกตไหมครับว่า high growth ปุ๊บเนี่ยเบอร์หนึ่งมาก่อนเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรม แล้วค่อยเบอร์สองแล้วค่อยเบอร์สาม ใช่ครับแต่ถ้าเกิดอุตสาหกรรม ที่มัน declining นะท่าน ท่านออกไปเลย นะครับออกไปเลยนะครับ อันนี้คือเป็น สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับ มันเป็น empirical study นะ ไม่ใช่เอ่อทุกอย่างนี้เนี่ย คือบังเอิญเนี่ยมันมาจากหนังสือชื่อ McKinsey Kohler and Gelhart นะครับ พวกนี้เป็น empirical study หมดนะครับเพียงแต่ว่าผมใส่มาปุ๊บเนี่ยท่านอาจจะหลับไปก่อนนะนึกว่า textbook นะครับ นะครับนะครับ ทุกอย่างมันเป็น empirical study ของคนที่แบบเขียน paper มาเป็นร้อยนะครับ เขียนมานะครับ ถ้าลองดูนะครับว่า มันมีที่มาที่ไปหมดนะครับนะครับ อ่านะครับ ท่าน แล้วเขาอธิบายอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าหนึ่ง เอ่อ source ของ market growth เนี่ย organic นะครับ สิ่งที่เราเห็นคือ organic growth organic growth หมายถึงว่าเติบโตด้วยศักยภาพของเองเนี่ยนะครับ มาจาก สอง ส่วนหนึ่งไซส์ของ market ที่เพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับ อ่าถ้าเกิดท่านอยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช่อาทิเช่น พวก Big Data ต่างๆเนี่ยใช่ ผมว่าในอนาคตนะครับ นะครับ แล้วหรือไม่ก็คือ increasing market share เนี่ยถ้าบอกว่า market growth เนี่ยอธิบายเป็น สอง เท่าของ growth ทั้งหมด market growth เนี่ยอธิบายเป็น สอง เท่าของ growth ทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยให้เลือก market ก่อน ค่อยเลือก ความใหญ่ นะครับ ความใหญ่สังเกตไหมครับ พลังงานทางเลือกอ่ะสองปีที่ผ่านมาเป็นไงครับ อุตสาหกรรมใช่ไหม ใช่หมด นะครับ ถึงแม้ท่านซื้อเบอร์สามอ่ะท่านยังกำไร นะครับ กับซื้อเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยท่านกำไรไหม นะครับอ่าอันนี้อันนี้สำคัญนะครับว่า ต้องเลือกอุตสาหกรรมก่อนเลือกขนาดนะครับ ขนาดนะครับ โอ้นี่เวลาดูหุ้นนะนะครับ โดยส่วนตัวผมเองดูหุ้นนะ ผมดูเนี่ย earning cash flow risk free rate risk premium growth early entry หรือเปล่า future business management business model governance agency governance and agency factor นี่สำคัญนะ ผมยกตัวอย่างนะ มีบริษัท telecom อันหนึ่งนะครับ เคยมีปัญหากับ บริษัท telecom ที่โทรจากต่างจังหวัดมากรุงเทพอะมี dispute กัน นะครับ ปรากฏว่าบริษัท telecom อันนี้นะครับ อธิบายต่อ market ช้าไป หุ้นลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมาอธิบายมา disclose กับตลาด ปรากฏว่าไงครับ ตั้งแต่นั้นต้นมาเนี่ย fund manager นักทุนสถาบัน ไม่เคย subscribe บริษัทนี้เลย นะครับ หรือแม้กระทั่งบริษัทก่อสร้างหนึ่งนะครับ ใหญ่มากเลยครับ เคย default หุ้นกู้ นะครับ default หุ้นกู้เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะนะครับ fund manager บางคนเนี่ยก็ ไม่อยู่ใน list อะ สังเกตบริษัทนี้ถึง sideway เจ็ดบาทเก้าบาทเจ็ดบาทเก้าบาทนะครับนะครับ <laughs> ไม่ทราบบริษัทอะไรนะครับนะครับ นะครับ governance สำคัญนะนะครับ take over appeal นี่ take over appeal โอ้ take over appeal แล้ว ผมเวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับ จะคุยเรื่อง take over appeal น่าสนใจยังไง นะครับ pricing power government patent โอ้พวกนี้คือ มีพลังหมดเลยนะครับ switching cost อ่ะงี้ง่ายๆนะ ก่อนที่เรามี number of portability หมายถึงว่าย้ายค่ายเบอร์เดียวอะย้ายเข้าย้ายค่ายเบอร์เดิมอะ ท่านคิดว่าคนอยากย้ายค่ายไหม ไม่อยากพอย้ายค่ายเบอร์เดิมได้ ท่านดูสิครับ ท่านดูนะครับ มีท่านไหนนะครับ ย้ายจาก เอ ไอ เอส ไป True บ้างครับ อ่าท่านไหนย้ายเข้า ดี แท็ก บ้างครับ ท่านไหนย้ายออกจาก ดี แท็ก บ้างครับ อ่าท่านไหนย้ายเข้า True ครับ ท่านไหนย้ายเข้า เอ ไอ เอส ครับ เฮ้ย เหรอครับทำไมมันหายไม่หมดนะครับ <laughs> ไม่ได้ย้ายใช่ไหมครับ <laughs> นะครับอ่ะท่านดูแล้วครับว่าไอ้ switching cost เนี่ย นะครับฉะนั้นเนี่ยผมนี่คือ value ของ stock นะครับ เดี๋ยวเอาไว้มามาทำดูของจริงนะนะครับ นะครับ อ่านะครับ เนื่องจากสไลด์เราเยอะนะครับ ผมอนุญาต ดูนะครับ อ่าท่านดูนะ หุ้นที่มีลักษณะเป็น monopoly ที่ดีนะ ของให้ตัว return น่ะ return เนี่ยมากกว่าต้นทุนทางการเงิน return มากต้นทุนทางการเงิน ตอนที่ ซี พี โอ ซื้อสยามแมคโครเนี่ยนะครับ return มันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะทำไมครับ เขาซื้อ สยามแมคโครเนี่ยเท่าไหร่ครับสองแสนล้านอะใช่ไหมครับสองแสนล้าน จริงๆมันแสนเก้าหมื่นแปดพันอะไรเนี่ยนะครับ Return ของ อี บิท เนี่ย อี บิท ของสยามแมคโครคือ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน หาร สองแสน เท่าไหร่ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ต้นทุนการเงินเนี่ย ต้นทุนทางการเงินของ เอ่อของ ซี พี โอ มัน เจ็ดจุดแปด เนี่ย สี่ลบ เจ็ดจุดแปด มาถึงอะไรวะติดลบ ฉะนั้นสังเกตวันที่ประกาศปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเลยเนี่ย มีคนทำ single stock ในทาง short เนี่ยเยอะมาก แล้วถ้าเกิดท่านคำนวณถูกนะครับ ท่านคำนวณถูกเนี่ย ท่านจะรู้นะครับว่า ที่ ราคา ซี พี โอ สามสิบสาม บาท สะท้อน ตัว return ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น สามสิบสาม บาทเนี่ย มีคนเข้ามา long ซี พี โอ Single Stock มโหฬารเหมือนกัน นี่คือการคำนวณหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดท่านจะเลือกหุ้นที่ใช่นะ R ต้องมากกว่า ดับเบิลยู เอ ซี R ต้องมากกว่า ดับเบิลยู เอ ซี นะครับ R ต้องมากกว่า ดับเบิลยู เอ ซี นะครับ ดับเบิลยู เอ ซี ซี ทุกคนคำนวณเป็นใช่ไหมครับคำนวณเป็นนะครับคำนวณเป็นนะครับ ท่านดูต่อนะ ท่านดูนะ โดยปกติเนี่ย โดยปกตินะ เรา balance sheet เราบอกอะไรบ้างครับ balance sheet เราบอก tangible asset ใช่ไหมครับสินพวกเอ่อที่จับต้องได้พวก พี พี แอนด์ อี นะครับ อาจจะมี intangible บ้าง ใช่ไหมครับ intangible บ้าง intangible ตรงนี้มีอะไรบ้างอะนะครับ พวกเอ่อถ้าไปดูอย่าง ซี จี ดี เนี่ย intangible เขาจะเยอะมากนะครับนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับว่า balance sheet บอกแค่นี้เอง แต่สิ่งที่ตลาดจะบอกอะไรคืออะไรครับ ตลาดมองกระแสเงินสด ถ้าเกิดท่านดู business รายการ business model ผมนะนะครับ ตอนราคาซิงเกอร์ สิบสอง บาทนะผมว่ามันสะท้อน market cap หา operating cash flow ที่น่าสนใจมากเลยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าผมต้องการ สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าซิงเกอร์เนี่ยจะขึ้นได้ สาม บาท สังเกตไหมครับพอวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมันไป peak ที่แถว สิบห้า นะครับ สิบห้า จริงๆนะครับ เพราะว่าดูจาก market cap หา operating cash flow นั่นเองนะครับ บริษัทมี new product ไหม product ใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ product ตัวนี้นะครับ จะต้องเป็น product ที่ทำรายได้นะครับมีบริษัทหนึ่งนะครับทำธุรกิจเหมือนว่าจะทำเหมือน F Smart แต่ทำไมราคาหุ้นถึงไม่ตอบสนองอ่าเดี๋ยวให้ดูนะ เพราะอะไรนะครับ ให้ดูเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะว่าเขาทำตู้เติมเงินนะครับ แต่ลักษณะขายเลย ขายเลยปุ๊บ แล้วเขาตั้ง target เท่าไหร่ครับสองหมื่นสองหมื่นเครื่อง ใช่ไหมครับสองหมื่นเครื่องเนี่ย เครื่องหนึ่งเท่าไหร่ มีใครเท่าไหร่นะสองหมื่นเครื่องคูณสองหมื่นเท่าไหร่ครับสี่ร้อยล้าน ใช่ไหมครับสี่ร้อยล้าน margin เท่าไหร่ครับ margin เอ่อ margin net margin เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเหรอ ขายนี่สองหมื่นเนี่ย ผมว่า margin มีเท่านึงนะ อ่า ผมว่าเครื่องละสองหมื่น import มาจากจีนเนี่ย อ่า gross มา อ่า gross ผมว่ามีครึ่งหนึ่งนะ นะ ใช่ไหมครับ gross margin ครึ่งหนึ่งนะครับเขาเมื่อกี้เท่าไหร่สองหมื่นคูณสองหมื่นสี่ร้อยล้านใช่ไหมครับ gross margin กะสองร้อยล้านนะครับ คนก็คงโดนเป็น อี พี เอส ออกมาเลยนะครับ แต่ว่าเฮ้ย so far เขาขายได้ยัง ท่านรู้ว่าบริษัทไหน <laughs> ผมไม่ได้บอกชื่อหุ้นเลยนะ <laughs> ท่านทราบเลยเหรอครับ ท่านเก่งจริงๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า business model เขาขายขาด กับ business model หนึ่งเออบริษัทไปตั้งให้อ่ะแล้วแบ่งค่า fee เอาทำว่าอันไหนจะ work กันกันครับถ้าไม่เอาว่าขายขาดไม่ work เหรอคนคนอยากจ่ายสองหมื่นไหมกับ sharing อันไหนอันไหนดีกว่ากันครับ อ่านะครับใช่ไหมครับ อ่า ท่านดูต่อนะนะครับ new product new opportunity นะครับ psychology market หมายถึงอะไรครับ psychology market หมายถึงว่านะครับ psychology market หมายถึงว่า ท่านดูนะ สมัยที่บิ๊กซีซื้อคาฟูอะนะครับ ราคาตั้งต้นอ่ะสองหมื่นสี่ จบที่สามหมื่นสองอ่ะ พอจบปุ๊บบิ๊กซีซื้อคาฟูเสร็จ ราคาหุ้นบิ๊กซีขึ้นหรือลงครับ ซื้อแพงกว่าราคากลางเกือบ แปดพัน แต่เชื่อไหมครับว่า พอบิ๊กซีได้คาคาฟูเสร็จเขาทำไงครับ ขึ้นราคา shelf ลดราคาซัพพลายเออร์ margin เป็นไงครับ ขึ้น พอเขาประกาศได้คาฟูเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ ราคาหุ้นขึ้นจากร้อยไปสองร้อยเลยนะ อ่า ในครั้งกลับกันนะ ตอนที่ไทยเบฟซื้อโออิชิอ่ะ ถามว่าขึ้นกี่เท่าครับ ไทยเบฟซื้อโออิชิ ซื้อราคาเท่าไหร่ครับสามห้า peak ของโออิชิเท่าไหร่ครับ สองร้อย เออทำไมตลาด คุณตันทำไมขายถูกล่ะ คุณตันขายไม่ถูกนะครับ เพราะว่าโออิชิ ไอ พี โอ เท่าไหร่ครับสิบสามใช่ไหมครับสิบสามนะครับ ขายสามห้าสามเท่า ไอ พี โอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ โค้ด Psychology Market คือ นะครับว่า กับ Synergy Buyer คน expect ว่า ยอดขายโออิชิจะเพิ่มขึ้นตาม distribution ของไทยเบฟที่เพิ่มขึ้น ในไทยเบฟเนี่ย distribution ก็คือใครครับ เสริมสุข ใช่ไหมครับ ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่า บริษัทนะครับ ท่านลองดูจากนี้ไปนะ บริษัทถ้าถูก take นะ take over appeal นะ แล้วบริษัทเนี่ย เหมือนกับ one man show อะ one man show อยู่นะ แล้วบริษัทที่มา take เขา มี professional management มีอะไรที่ดีกว่านะครับ บริษัทที่ one man show จะถูก increase ใน value จะถูกเพิ่มขึ้นใน value ใช่ไหมครับ เพราะว่า one man show กับระบบเนี่ยมันต่างกันไหม ต่างกันนะครับ ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่านั่นคือผมว่าเวลาตลาดมองเนี่ย ตลาดมองฝั่งขวาหมดเลยนะ แต่เราเห็นเนี่ยเห็นฝั่งซ้ายนะ ฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องมองในสิ่งที่ตลาดมอง นะครับ มองในสิ่งที่ตลาดมองนะครับ แล้วผมยืนยันนะครับว่า หุ้นที่ปีแล้ว outperform นะครับ ถ้าท่านไปดูนะ สหการประมูลเนี่ย ไอ พี โอ ราคาเท่าไหร่ครับ สองบาทนิดๆใช่ไหมครับ หลุดจองไหม หลุดจอง แต่ท่านไปดู business model เขาสิครับ เออบังเอิญผมไม่สอนคลาส business model อันใหญ่นะครับ แต่ว่า ปกติต้องเรียนสามวันนะ business model ต้องเรียนสามวันนะครับ business model สหการประมูลเนี่ย คน แบงก์มาฝากขายได้ตังค์ไหม จ่ายตังค์เขาไหม จ่ายตังค์นะครับ คนเอารถมาฝากขายจ่ายค่า ถ้าขายได้จ่ายตังค์ถ้าขายไม่ได้ไงครับ เสียค่าจอด ใช่ไหมครับ ไอ้ต่างๆเนี่ยธุรกิจนั่งบนกองเงินน่ะนะครับสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อนะปีแล้วท่านดูไตรมาสหนึ่งนะงบเขานะ ไปเอา Market Cap เขาหา Operating Cash Flow อ่ะ มันได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงครับถ้า ใครก็ตาม Take over บริษัทนี้ นะครับ Break even ภายในสองปีครึ่ง ใช่ไหมครับเพราะ Break even ด้วย Cash Flow ด้วย ถ้า ผมต้องการแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ yield Cash Flow yield หมายความว่าไงครับ หุ้นต้องขึ้นสี่เท่า แล้วมันก็มาสิบหกบาทนะท่านที่ว่าสองบาทมาสี่บาทเนี่ยถือว่ามาไกลหรือยังครับ ไกลแล้วนะแล้วไปอีกสี่นะครับ ก็คือ นะครับสังเกตไหมครับว่าหุ้นที่มันกระแสเงินสดแบบนี้นะครับ รอท่านค้นพบอยู่นะครับ <laughs> รอท่านค้นพบอยู่นะครับแล้วผมออกรายการนั้นด้วยนะครับเอ่อของอาจารย์ไพบูลย์เนี่ยนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ตลาดทรัพย์ผมบอกว่า เออมันนี่ท้องมีใครดูบ้างครับอ่า auction ต้องไปอีกสี่เท่านะ นะครับ นะครับพี่กรณ์ก็งงเหมือนกันนะ <laughs> นะครับพี่กรณ์เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยสุดท้ายเนี่ย เอ่อพอ รายการมันนี่ท้องเมื่อ เมื่ออะไรครับเมื่อกรกฎาเนี่ยนะครับเขาถามผมผมจะเอาตัวไหนนี่ <laughs> นะครับก็บอกเขาไปนะครับผมเลือก เอส พี เอ แล้ว เอส พี เอ เป็นไงครับ ตอนนั้นห้าบาทเองนะ ก็มาเก้านะ อ่า วันนี้ใช่ไหมครับผมบอกแล้วไงครับหุ้นที่ รายได้ดอลลาร์ นะครับรายได้ดอลลาร์นะครับต้นทุน